สวัสดีครับวันนี้พบกับผมภูมิใจนะครับ วันนี้เนี่ยก็เป็นวันสงกรานต์ครับ โดยประเพณีของไทยเนี่ยเราก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยครับว่าวันนี้เนี่ยภูมิใจจะทำอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
หันมา
ก็ในวาระสงกรานต์วันนี้ภูมิใจก็มารดน้ำดำหัวทวด ก็ขอให้ทวดสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะครับ
อ่า
ช้าช้าช้า
ก้มลงช้าๆอืมโอ้
ช้า
อายุวัฒโก
อืม
มีอายุยั่งยืนนานธนวัฒโก ให้มีทรัพย์สมบัติมหาศาลสิริวัฒโก ให้มีจิตใจดีเยี่ยมยะสวัฒโก ให้มีความดีเด่นต่อฝูงชนทั้งหลายพลวัฒโก ให้ร่างกายเข้มแข็งและสมบูรณ์ วันนวัฒโก ให้ผิวพรรณผุดผ่องเหมือนจันทร์วันเพ็ญ สุขวัฒโก ให้มีความสุขกายสุขใจ ตลอด อายุวัณโณสุขังพลัง สา
สาธุครับก้มลงกราบเหมือนเดิมลูกอื
ธุ โอ้ย
ม
กราบ
น่ารักมาก
แม
ขอให้เจ่ริญเจริญนะครับ เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ เก่งมากครับ
อ่า สาธุ อ้าวใครจะมาสมอีก
เมื่อกี้ครับเราก็ได้รดน้ำผู้ใหญ่ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาล้างเท้าให้ผู้ใหญ่กันบ้าง เพื่อเป็นความสิริมงคลนะครับ ก็ถ้าใครอยากเฮงๆรวยๆนะครับ ก็กลับบ้านไปล้างเท้าให้ผู้ใหญ่ได้เลยนะครับ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นพระในบ้านของเราครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
ตักเองไม่ต้องตักเยอะก็ได้หรอก
ตัก
นี่ก็เป็นน้ำหอมที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ขอให้ทวด
เอามือจับมือจับมือจับ
สุขภาพแข็งแรง ขอให้ทวดสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานไปนานๆนะครับ
โอ้ยใจมันดีมาก
กราบลงเหมือนเดิม กราบสวยๆ
โอ้ดีมากดีมาก
น่ารักมากเลยครับ สุดหล่อของคุณยาย เป็นเด็กดี มีสุขภาพแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ โอเค
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็อาจจะไม่ตรงตามขั้นตอนของพิธีการเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ทำด้วยใจศรัทธาของเรานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยกลับบ้านไป รดน้ำผู้ใหญ่ไปล้างเท้าผู้ใหญ่แบบที่ผมใจทำในวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปดีๆ คลิปส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมไทยแบบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้ยมาเว้าดีเลยล่ะ
บาย
น่ารักมาก
เอ้ยเลยเลยเลยอ่ะเนี่ยล้างเท้าให้ทวดล้างเท้าให้ทวด
อ่ะ อ่ะ อ่า ให้เป็นเด็กดีนะคะ
เด็กน่ารักเด็กน่ารัก
เรียนหนังสือเก่งๆนะ
อ่ะล้างเท้าให้ทวดสะอาดสะอาดเล
เป็นคุณหมอเหมือนคุณแม่คุณพ่อนะค
ย
อ่าบักหลา
ะ
ล้างเท้าให้ทวดสะอาดสะอาดเล
มันรู้จักความแต่บัดสิเอาดี
ย
บัดสิเอาดีรู้จักความให้
ใช่พี่ปูน่ารักนะพี่ปู
สาธุ สาธุ
สาธุ
สาธุ
ด้วยสาธุด้วยแล้ว
สาธุก่อนสาธุ
สาธุสาธุ
สาธุ
เฮ้ย
โอเคสาธุ
ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานเป็นนานๆนะครับผมครับขอบคุณ
รัก รัก